ขับผิวสิ
ตีม
เฮ้ยอ๋อลืมเปิดหน้าจอ
ไปเงี้ยเลย
รถติดไหม
ติดนะ
ติดตรงไหนทางด่วนก็ติดเหรอ
นะ
ทางด่วนก็ติดเหรอ ใช่คนออกข้างนอก
ไม่
อืม
ทำไมมันไม่โฟกัสตรงกลางอะโฟกัส
นะ
พรุ่งนี้ไปไหนเรียน
อ่า
เรียน
พรุ่งนี้ว่างใช่ไหมล่ะ
เข้าออฟฟิศ
เรียน
พรุ่งนี้เข้าออฟฟิศเหรอ
พรุ่งนี้วันเอ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
มีอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะพรุ่งนี้พฤหัสพฤหัสมีเรียน
ฮะ
สวัสดีปีใหม่
ไม่ใช่หรอ พฤหัสมีเรียนไม่ใช่หรอ
ยังไม่เรียนนะ
หรือว่าวันอาทิตย์แรกก็ยังไม่เรียนกัน
ตื่นเช้า3-4วันติดแล้วเนี่ย
ชินใช่ไหมอะอยู่บ้านตื่นสาย
อืม
กลับมาอยู่เมืองกรุงแล้ว
มีแต่เสมหะแล้วใช่ไหมไข้อ่ะ ไข้นี่เพิ่งมาไข้กรุงเทพหรือไข้จากที่บ้าน
ไม่ได้ไข้
แค่มีเสมหะเฉย
ถ้าจมูกอย่างเดียว ผมข้างหลังหายหยิกแล้วนะ ข้างหลังดัดด้วยเหรอ
หายแล้วเหรอ
เอ้าข้างหลังดัดด้วยเหรอ
หนักถึงหัว
จริงเหรอดูไม่เห็นออกเลยนึกว่าดัดแต่ตรงนี้
ๆใช่เดี๋ยวข้างหลัง
ไม่ถึงตอนสั้นก็นึกว่าดัดแค่ข้างหน้า ขอบคุณ
อ่า
เมารถไหมวันเนี้ย
<coughs> ปวดหัวอยู่เนี่ย
เออ ไปหลายที่ป่ะกี่ที่วะเนี่ย เออ ขึ้นลงขึ้นลง <laughs> นึกออกเลย
ตั้งหน้าตั้งตารอลูก
ลงไอจีบ้างนะคนอันฟอเยอะ <laughs> ไม่มีรูปลง
ตั้งฝากความคิดถึงบอกคิดถึงไว้นะแต่ไปไม่ได้
เหรอ
ไปรู้ใช่ไหมว่าวันอาทิตย์ไปมีทริปไปต่างจังหวัด ต้องค้างหนึ่งคืนรู้ไหมว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี้ย
อ๋อ
<laughs> นึกว่าไม่รู้อีก
สอง
มีพี่แอนเพิ่มมานี่ตอนแรกในตารางไม่มีพี่แอน พี่แอน
พี่แอน
อืม
ทำไม
ตอนแรกมีไปกับใครนะ ไปสองคนแต่เพิ่มพี่แอนมา สามคนแล้วนี่ ไปกับคลื่นวิทยุอีกเหรอ
ใช่
แฮปปี้ไทม์อีกปะ
ไม่รู้ของใครอ่ะ
มันบอกแฮปปี้ไทม์
แล้วไม่ไปสกูทัวร์เลย
แต่ไปทัวร์คลื่นด้วยนี่ ไปทั้งสี่คลื่น
หมดแล้วมั้งแบงปีนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
ก็เริ่มใหม่อีกอะ
เออแล้วที่เขาช่องแบงค์ปิดแล้วเขายังมีในการสกูทัวร์
เออไม่รู้
ย้ายช่องนะ
แต่ก็คือเขาก็ยังมีการจัด ไป
ก็ไปอยู่ช่องวันเนี่ย
ติดละคร
มารอกี่โมง
4 โมง
4 โมงครึ่ง
เลิกงาน4 โมง
อ่า
4 โมงครึ่ง
เฮ้อ ไปใช่ไหมพี่ไปถึงที่ทำงาน11 โมง
แล้วพี่ก็แล้ว2
ออกมาจะ3 โมงครึ่ง
โมงพี่ก็ออกมา
ขึ้นลิฟต์ดีกว่าวะ
ขึ้นบนไง
จอดรถใช่ไหน
ไม่ขึ้นลิฟต์
จะถ่ายไหมอะถ่ายไหม
ถ่าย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 